วิธีได้ Black Might Gaine มาใช้ในเกม Super Robot Taisen V ครับ อันดับแรกคุณผู้ชมต้องเอา score ของ Guard Diver Tribomber และ maito เนี่ยมารวมกันครับ แล้วถ้าถามว่าสกอร์ดูที่ไหนเหรอ ง่ายๆเลยครับ ก็คือที่ฉาก Intermission เลือกไปที่คำสั่งซ้ายบนสุดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่นักบินคนใดก็ได้นี่ฮะ ก็จะมีสกอร์แบบนี้ขึ้นมาฮะ ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมครับ การรวมสกอร์ของทั้ง สาม คนเนี้ยมันจะมีอยู่ สอง กรณีนะครับ กรณีแรกเลยก็คือต้องรวมสกอร์ของทั้ง สาม คนให้ได้ หกสิบ ขึ้นไป หลังจบฉาก สิบเจ็ด เอ นะครับ และกรณีที่ สอง คือต้องรวมสกอร์ของทั้ง สาม คนรวมกันให้ได้ ห้าสิบ ขึ้นไป หลังจบฉาก สิบเจ็ด บี นะครับ ซึ่งถ้าทำตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะปลดล็อกฉากลับที่ชื่อว่า Black Brave Express ขึ้นมานะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็ไปเคลียร์ฉากดังกล่าวเลยนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ จะบอกว่าพอเคลียร์ฉากนี้จบนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะได้ Black Might Gaine มาทันทีนะครับ จากนั้นเล่นไปเรื่อยๆ จนจบฉาก ยี่สิบเจ็ด นะครับ พอจบฉาก ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าสู่ตัวเลือกว่าเราจะไป route ไหนนะครับอ่ามันจะมีอยู่ สอง กรณีนะครับ กรณีแรกเลยก็คือถ้าอยากได้เร็วๆ คือให้ไป route โลกคริสตศักราชแล้วจบฉาก ยี่สิบแปด บี ครับ พอจบฉาก ยี่สิบแปด บี ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ Black Might Gaine มาใช้เลยนะครับ และกรณีที่ สอง คือตอนเลือก route ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้เลือกไปที่ route โลก ยู ซี พอเลือก route โลก ยู ซี ปุ๊บนะครับ ให้เล่นฉาก ยี่สิบแปด เอ ไปจนถึงฉาก สามสิบสอง เอ เลยครับ พอเคลียร์ฉาก สามสิบสอง เอ ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ Black Might Gaine มาใช้เลยครับ ประมาณนี้จ้า นี่คือวิธีการได้ Black Might Gaine ในเกม Super Robot Taisen V นะครับ ลองไปทำกันดูครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ